โหแรงดูดเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นคราบอะไรตัวนี้คือเอาอยู่หมดทำความสะอาดได้หมดไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าโซฟาหรือว่าพรมเจ้าตัวนี้เขาก็คือเครื่องดูดฝุ่นขจัดคราบ
ไม่ว่า และ
Hoover cleanslate ที่จะช่วยให้เราทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นวันนี้เราจะใช้คู่กับน้ำยาทำความสะอาดของมิสเตอร์คลีนนะคะขวดนี้สามารถใช้ซักได้หมดนะคะ
พัด วันนี้ ขวด
ไม่ว่าจะเป็นโซฟาเบาะหรือว่าพรมกลิ่นหอมสะอาดปลอดภัยไม่เป็นอันตรายใช้แล้วไม่เป็นคราบด้วย
กิน ใช่
ตัวเครื่องจะมีแถมน้ำยาทำความสะอาดแล้วก็ถุงผ้าเก็บอุปกรณ์ มีหัวแปรงมาให้เราเปลี่ยนถึงสามหัวหัวแรกจะเป็นหัวแปรงขนาดใหญ่เจ็ดนิ้วสามารถถอดเปลี่ยนเป็นหัวแปรงหรือว่าหัวซิลิโคนแบบนี้ก็ได้สามารถใช้ทำความสะอาดได้หมดเลยนะคะ
มี หัว สาม ได้
ไม่ว่าจะเป็นพรมเช็ดเท้าที่มีคราบสกปรกนี่คือเป็นคราบที่สะสมมานานมากๆ
อัน
คือไม่เคยทำความสะอาดเลยนะคะ เราสามารถใช้หัวแปรงขัดและดูดออกแบบนี้ได้เลย แรงดูดของเขาคือเยอะมากๆ
แรง
เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนใช้เป็นหัวแปรงขัดอัตโนมัติตัวนี้ดูนะคะ ลักษณะพิเศษของหัวแปรงตัวนี้นะคะ ก็คือตัวแปรงจะขัดวนให้เราเองทำให้ขจัดคราบได้อย่างหมดจดมันช่วยประหยัดแรงขัดของเราอีกด้วย
ทำให้ แถม
สามารถใช้ขจัดคราบสกปรกได้เกือบทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคราบดินโคลนคราบชากาแฟ หรือจะเป็นคราบสกปรกที่น้องหมาน้องแมวทำเอาไว้อันนี้พอหลังจากขัดเสร็จแล้วนะคะ
อันนี้
ก็จะได้พรมที่ดูเหมือนใหม่แบบนี้เลย อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเวลาโซฟาเปื้อนทำความสะอาดยากมากๆเลยนะคะ
อย่าง
อันนี้เวลาเราใช้งานเราก็ฉีดน้ำยาลงไปแบบนี้ก่อนบริเวณหัวแปรงจะมีปุ่มเอาไว้ให้เรากดฉีดน้ำยานะคะ
อัน บริ
สามารถฉีดได้แบบเต็มที่เลยเพราะว่าถังน้ำยาของเขาใหญ่มาก อันนี้คือหลังใช้เสร็จนะคะ ทุกคนคือคราบหายไปแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาถอดออกไปซักด้วยค่ะ
ไม่
อันนี้เป็นพรมอันเก่าของเราอีกอันหนึ่งนะคะจะมาลองขัดดูกันว่าจะสะอาดขึ้นไหม
อัน เดี๋ยว
โอ้ my god ทุกคนคือน้ำดำออกมาเยอะขนาดนี้เลยนะคะ
โอ้
เนี่ยเราพอเราดูดออกไปแล้วนะคะพรมดูขาวขึ้นทันทีเลยดูดก็คือเยอะจริงค่ะทุกคน
แรง
เดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบข้างที่เราขัดแล้วกับข้างที่ยังไม่ได้ขัดนะคะ
อืม
สังเกตได้เลยนะคะว่าข้างที่ขัดแล้วดูขาวขึ้นอันนี้คือน้ำเสียนะคะ
อันนี้
ทุกคนดำมาก อันนี้ข้างที่ขัดกับข้างที่ยังไม่ได้ขัดนะคะ
อ่า
คือต่างกันสุดๆใครที่รถเป็นเบาะผ้าแบบเรานะคะ
ส่วน
ก็ใช้ตัวนี้ขัดได้แปรงหัวเล็กของเขาก็สามารถนำมาขัดตามซอกตามมุมได้หมดเลยการซื้อที่คุ้มค่ามากๆ
ตัว เป็น
สามารถใช้งานได้หลายอย่างทางร้านยังมีการรับประกันให้นานถึงสองปีพอหลังจากใช้เสร็จแล้วนะคะ
แถม ปี
เราก็จะมาล้างท่อกันนำหัวที่เขาให้มาครอบมาที่ท่อแบบนี้จากนั้นก็กดฉีดน้ำเพื่อล้างท่อได้เลยเป็นการทำความสะอาดที่ง่ายและสะดวกมากส่วนถังน้ำเสียนะคะ
อืม จาก เป็น ส่วน
เราก็แค่ดึงออกแบบนี้แล้วไปเททิ้งตัวนี้คือเป็นไอเทมที่ทุกบ้านควรมีติดเอาไว้เลยค่ะ
ตัว
ใครสนใจรีบกดสั่งซื้อตะกร้าด้านล่างเลย